สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2564 วันนี้ที่ผมจะมาคุยกับแฟนๆพระเครื่อง ก็คือเมื่อเช้านี้นะครับ มีรายการที่ตรวจพระฟรีนะครับ โดยที่ท่านสามารถทำบุญโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย หรือวัดทั่วประเทศไทย เพียงท่านนำใบทำบุญมาแสดงต่อผมนะครับ 1,000 บาท ผมเช็คฟรีให้ต่อ 1 องค์นะครับ มาเช้านี้มีคุณสามารถมาเช็คพระผม 10 องค์ โดยได้ทำบุญนะครับ ที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับ 10,000 บาท ผมก็เช็คพระให้คุณสามารถไป 10 องค์ ปรากฏว่าก็ได้เช็คแท้ไปได้ตามตำราได้ไป 3 องค์นะครับ ซึ่งต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องเครื่องนะครับ เครื่องที่ผมเคยโชว์ท่านอยู่ก็คือเครื่อง MNT ก็คือเครื่องตรวจทองทั่วไปนะครับ ส่วนเครื่องที่สามารถตรวจพระ Amulet ก็จะต้องเป็นไบโพอันนี้นะครับ ซึ่งผมใช้อยู่นะครับ ในเมืองไทยมีเครื่องแบบนี้เพียง 3 เครื่องเท่านั้นนะครับ เครื่องที่ 1 อยู่ที่ศูนย์พระรัชดา เครื่องที่ 2 อยู่ที่อาจารย์โจ๊ก เครื่องที่ 3 อยู่ที่สมบัติ 3 แผ่นดินนะครับ แต่ที่ผมจะพูดถึงเมื่อเกิดมา 2-3 วันนี้ที่ผมมาไลฟ์ไปคลิปหนึ่งปรากฏว่าก็มีคนไปด่าพ่อล่อแม่ หรือไปขอคืนตังค์ที่ลพบุรี แล้วก็หลายๆที่ที่แอบอ้างเรื่องเครื่องนะครับ เพราะเครื่องที่เขาตรวจเช็คไปคือไม่สามารถตรวจเช็คได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเครื่องที่ตรวจทองแม้แต่ทั้งดินสอพองมันยังตรวจขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้นะครับ ซึ่งเริ่มต้นเราจะทดสอบนะครับ ทั้งหมดนี้เราจะทดสอบเป็นสมเด็จก่อนนะครับ เราจะตรวจสอบด้วยสมเด็จนะครับ โดยในตรวจใน Amulet หรือจะตรวจถูกต้องนะครับตาม Amulet ก่อนนะครับ เราจะตรวจทาง Amulet ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลา 1 นาทีคือ 60 วินะครับ 60 วินะครับ 60 วินะครับ เรียบร้อยนะครับ การสแกนนี้ต้องใช้เวลา 60 วินี่ผลออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นดินตัวสำคัญนะครับ ก็จะเป็นคำว่าซิลิคอนนะครับ นี่คืออยู่ในโปรแกรมของ Amulet นะครับ ถ้าหากว่าเราไปเข้า โปรแกรมของ Element คำว่าซิลิคอนนี้จะไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่ใช้เครื่องธรรมดามันไม่ใช่เพียงเฉพาะตัวนี้เพียงแต่เราพูดถึงดินตัวสำคัญนี้จะหายไป โดยที่ตัว Element เนี่ยไม่สามารถที่จะเช็คได้นะครับที่พูดอยู่ว่า เครื่องที่เมืองไทยมีอยู่เป็นพันเครื่องนะครับแต่ใช้ได้เฉพาะกับพระเครื่อง เนื้อดินเนื้อผงมีอยู่เพียง3เครื่องเพราะฉะนั้นที่เราลองอยู่นี้ก็คือเครื่องที่ ตรวจเช็คพระได้โดยที่ SD Analyzer เท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้ที่ใช้อยู่ก็จะมี ลพบุรี สำโรง หรือมีนบุรีหรือทั่วๆไปที่รับตรวจอยู่ซึ่งเป็นการหลอกลวงฉ้อโกงนะครับเพราะเครื่องพวกนี้ไม่สามารถตรวจเช็คได้นะครับที่ผมเปรียบเทียบอย่างนี้คือเราจะดูจากตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้ตัว SD Analyzer ตัวที่ตรวจเช็คทองได้ก็จะเห็นอยู่นี่นะครับค่าซิลิคอนเดี๋ยวเราจะปริ้นออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าเครื่องละพระเราจะไม่เอาออกมาเราจะไปเข้าในโปรแกรมของร้านขายทองทั่วไปนะครับ โอเค เราปริ้นออกมาแล้วเดี๋ยวเราไว้เปรียบเทียบ นี่เรากำลังปริ้นใบ ที่ สแกนออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้ สักประเดี๋ยวเราเข้าหมวดของธรรมดาแล้ววันนี้มีละครให้ท่านดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่คือ ผ่านเครื่อง SD Analyzer ทีนี้เราจะมาเข้าหมวดตรงนี้นะครับ เราจะมาเข้าหมวด Element นะครับ ก็คือ ค่าที่ลพบุรีนะครับค่าที่ลพบุรีนะครับ กับเครื่องทั่วๆไปที่นักต้มตุ๋นใช้กันนะครับโดยเฉพาะ นักข่าวกำมะลอเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เที่ยวพาทำ ไปทำคนนู้นเชียร์คนนู้น คนนี้แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีความรู้นะครับคุณเอาไปเช็คแท้ถึงยุค แหมแคนไซต์พวกนี้ในตำราไม่มีนะครับพวกนี้อุปโลกขึ้นมาทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่อง วันนี้เรามาทำ ก็คือให้ท่านพิสูจน์ดูว่ามันไม่มีในตำราพวกนี้นะครับพวกนี้คือไม่มีความรู้สร้างความอุปโลกขึ้นมาโดยเฉพาะร่วมมือกับ นักข่าวกำมะลอ ถือเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเที่ยวไปหลอกเขาตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่า ตัว ซิลิคอนนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับตัวซิลิคอนนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะตรวจเช็คได้และในขณะเดียวกัน นะครับเพราะยัง ค่าต่างๆก็ยังเพี้ยนไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกแฟนๆพระเครื่องว่า อย่าไปให้เขาหลอกนะครับ ผมเป็นห่วงท่านนะครับ ทีนี้เราออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบค่านะครับระหว่าง เครื่องที่ตรวจเช็คได้กับเครื่องที่ตรวจเช็คไม่ได้นะครับเราไม่ได้เอาพระออกมานะครับก็ยังอยู่ในที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นคือค่าที่เราเปลี่ยนเท่านั้นเองว่าเช็คได้กับเช็คไม่ได้นะครับ ครับทีนี้ เราจะมาขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูเรื่องละครนะครับ ละครอันนี้ก็คือ ในส่วนของคำว่า element นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ element คือตรวจทองเพราะฉะนั้นที่เจอที่ไม่ใช่เป็นโลหะ มันก็จะเพี้ยนนะครับตอนนี้ผมจะเอาดินสอพอง ผมไปซื้อมา20 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะเอาดินสอพองไม่ว่าคุณจะใช้ยาปูนยาแนวหรือจะเป็นปูนปลาสเตอร์หรือจะเป็นปูนอะไรก็แล้วแต่ ไอ้เครื่องที่เช็คไม่ได้มันก็จะขึ้นมาเป็นปูนเปลือกหอยทั้งหมดทั้งที่มันไม่ใช่ปูนเปลือกหอย นะครับเนี่ยฮะผมกลัวเครื่องผมเลอะก็เลย ตัดออกมาแล้วเพื่อให้วาง เอาไปวางดีๆนะเรากำลังเอาพลาสติกวางนะครับเพื่อให้ส่องทะลุ ไม่ให้เป็นรอยต่อสิ
เดี๋ยววางนี่ทับลงไปอีกทีมันป่องทั้งมัน
แล้วก็เอาดินสอพองก้อนนี้นะครับ เอาดินสอพอง ค่อยๆหยิบระวังยุ่ย ค่อยๆนะครับ อย่าไปตรงรอยต่อ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า นี่เราเอาดินสอพองเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราดู element หมายถึงเครื่องตรวจทองมันจะตรวจยังไงบ้างนะครับ element นะครับ เราจะดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ผมพูดล่วงหน้าไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นปูนยาแนวกระเบื้อง หรือจะเป็นตุ๊กตากระเบื้องที่ทำด้วยกระเบื้อง มันจะอ่านมาเป็นปูนเปลือกหอยทั้งหมด นะครับนี่คือเครื่องที่ อ่านไม่ได้แล้วก็แฟนๆพระเครื่อง ที่ผมอ่านมาหลายๆเจ้านี้ที่ลพบุรีที่สำโรงหรือมีนบุรีถ้าคุณไปตรวจแล้ว คุณทดสอบไปเอาเนื้อดินเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อดินเทียบนะครับถ้าไม่ตรงถือว่าเขาฉ้อโกงหลอกลวงคุณนะคุณแจ้งความดำเนินคดีเลยนะครับเนี่ย คุณเห็นไหมครับ นี่ขนาดเป็นแค่ <laughs> ดินสอพอง นะครับมันค่าเข้าไปมันก็ยังค่าที่จำไว้อยู่ตรงนั้นขึ้นมาเป็นแคลเซียม เห็นไหมมันเพี้ยนไปหมดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันตรวจไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเอา60วิเช่นกันจะได้ไม่ ให้มันตรงกันนะครับเดี๋ยวเราดู60วิ นะครับนี่คือดินสอพองนะครับหมายมีค่าเหล็กมีค่าสตรอนเซียมมีค่าทั้งหมดเพราะว่าตะกี้มาไปจดจำมานะครับเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีคอมเมนต์ตรงไม่มีเรื่องของข้อมูลพวกนี้ ที่เป็นพระเพราะฉะนั้นมันก็จะอ่านไปเรื่อยๆเปื่อยๆของมันคุณเอาบุญญาแนวมามันก็ออกแบบนี้เอา เปิดออกมา แล้วปริ้นออกมาปริ้นออกมา นี่คือ ดินสอพองนะครับ โดยอ่านค่าจาก Element ก็คือเครื่องตรวจทองเพราะฉะนั้นที่มีตรวจทองอยู่ในเมืองไทยพันกว่าเครื่องคุณตรวจไม่ได้แม้แต่หนึ่งเครื่องยกเว้นเป็นเครื่อง SD Analyzer ส่วนจะเป็นอย่าง MNT นี้ มันเป็นโรงจำนำนะครับโรงจำนำร้านทองจิวเวลรี่ใช้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตรวจ โลโก้นี้เท่านั้นนะครับนี่คุณลองอันนี้ไม่ได้นะครับคุณดูปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยขนาดว่า เราเป็นดินสอพองมันอ่านค่าเป็นปูนเปลือกหอยนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผ่านไปทีนี้เรามาคุยถึงเนื้อดินนะครับพระเนื้อดิน นะครับ เอาละเราเอาสมเด็จเอาผง
เดี๋ยวนี่ออกก่อน
เราอย่าเลอะเครื่อง ทีนี้เราก็เอาซุ้มกอ นะครับ ไอ้แม่ซุ้มกอเนื้อผงสุพรรณนะครับ เราต้องมาเข้าค่า element ก่อนก็ได้ element คือเข้าค่าของร้านตรวจทองทั่วไปนะครับเครื่องตรวจทองนะครับ ที่กำมะลอพวกองค์เช่น รถโบเล มินโบเลหรือสำลงพวกกำมะลอพวกหลายทั้งหลายที่เอาเครื่อง ตรวจเช็คไม่ได้แล้วไปหลอกตังชาวพวกคุณเนี่ยคุณแจ้งความดำเนินคดีเลยนะครับ เครื่องของเขาจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ฮะคุณไปเช่าพระเก๊ก็ได้ที่เป็นเนื้อดิน นะครับ แต่ว่าเวลาเข้าเครื่องอ่านมันจะออกมาเป็นโลหะ เนี่ยอย่างเช่นเวลาเนี่ยผมเอานางพญา พิษณุโลกผมเข้าไปในค่าของ element นะครับก็คือตัวทองคุณเห็นไหมว่าแทนที่พระจะเป็นเนื้อดินแต่มาออกมาเป็นโลหะ ค่าเหล็ก70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะมันคือโลหะแล้วนะครับองค์พระนี้ไม่ใช่เนื้อดินแต่ทั้งนั้นที่ผมใส่เข้าไปเป็นเนื้อดินนะครับแต่พวกนักต้มตุ๋นมันไม่เคยรู้เรื่องนะครับมันก็ออกมาหลอกลวงเขาโดยเฉพาะมีนักข่าวกำมะลอเที่ยวพาเข้าไปโน่นนี่นะครับคุณแจ้งความเลยนะครับตอนที่เขารอลงอาญาอยู่แล้ว การต้มตุ๋นนี้คุณจะได้ให้เขาไปนั่งในสังเตรวมทั้งพวกที่เอาเครื่องที่ตรวจเช็คไม่ได้มาหลอกพวกคุณนะครับเดี๋ยวนี้จะ50วิแล้วครับก็ยังเป็นเหล็ก 14.556 นี่ 84 ละขึ้นเป็นโลหะนะครับนี่จะ60วิละครับพอ60วิ เราปริ้นออกมาเลยว่า พระเป็นเนื้อปูนเนื้อดินแท้ๆนะครับ นางพญา พิษณุโลกเป็นเนื้อดินแท้ๆแต่ขึ้นเป็นโลหะ นะครับมันนี่คือความเพี้ยนของเครื่องตรวจทองนะครับแต่ในขณะเดียวกันปริ้นออกมาเสร็จผมจะไม่เอาเครื่องออกนะครับไม่เอาพระออกมาแล้วก็ เปลี่ยนแค่กลับมาเป็น amulet เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราดูนะครับปริ้นเสร็จแล้วเราเปลี่ยนค่าจากเครื่อง แล้วก็ปิด เราใบออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เทียบนะครับว่าระหว่างเครื่องที่ตรวจสามารถตรวจเช็คได้กับเครื่องที่ไม่สามารถตรวจเช็คได้มันจะต่างกันตรงไหนนะนี่ตรวจมาแล้วทีนี้เราก็จะมาตรวจเข้า amulet ที่ตรวจพระได้นะครับ ตอนนี้ขณะนี้เป็นโลหะนะครับเราไม่ได้เอาพระออกมาจาก ห้องเอ็กซเรย์นะครับเราเอาเข้าไปใน เปลี่ยนค่าเข้ามาในของ amulet นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูว่า เครื่องที่ตรวจได้กับเครื่องตรวจไม่ได้มันแตกต่างกันตรงไหนไอ้พวกที่ อุปโลกเอาเครื่องมาพวกนี้คุณดำเนินแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับฉ้อโกงนะครับหลอกลวงและฉ้อโกงโดยเฉพาะนักข่าวกำมารอคุณเอาเข้าคุกได้คุณเอาเข้าไปเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งที่รถบุรีพวกนี้คุณแจ้งความดำเนินคดีได้เลย นะครับใกล้60วิ เดี๋ยวนะครับ60วิ นะครับผลออกมาแล้วนะครับ ออกมาเราจะเห็นเลยนะครับเป็นดิน 92.1431 นะครับเหล็กที่อยู่ในนี้ดินนี้ 7.44 กว่านะครับนี่คือเครื่องที่เช็คสามารถเช็คพระได้ไม่ใช่เช็คออกมาจากเนื้อดินเป็นเนื้อเหล็กมันผิดนะครับเป็นโลหะอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าถูกต้องแต่ขณะวันนี้ เราเดี๋ยวปริ้นออกมาแล้วเราจะให้ท่านชมว่านี่คือ พระที่อยู่ตรงนี้นะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับในสังคมพระเก๊ของเมืองนะครับ ผมก็เลยไปทำบุญ แล้วไปเอาพระออกมาชุดหนึ่งนะครับเป็นการทำบุญแล้วแลกกับพระออกมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะขายให้กับแฟนๆพระเครื่องนะครับ ทุกองค์ วัดระฆังนะครับองค์ละ 50,000 บาทนะครับ มีจำกัดนะฮะ นี่คือวัดระฆังนะครับองค์ละ 50,000 บาท ทุกองค์เช็คสามารถเช็คเครื่องได้เลยนะครับ เช็คเครื่องถูกต้องรับรองเรียบร้อยแล้วท่านถึงจะเอาไปครอบครองได้ 50,000 บาทท่านสามารถเป็นเจ้าของวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่แล้วถ้าลงมาอีกนิดนึงถ้าใครมีเงินน้อยหน่อยบางขุนพรหม 30,000 บาทนะครับท่านก็สามารถเป็นเจ้าของนะครับ มีอย่างละเพียง10 องค์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้น้อยมากนะครับผมไปทำบุญออกมาเพื่อที่จะเอามาให้ท่านต่อเพื่อที่ท่านจะได้ ปลดจากในพระปลอมในท้องตลาดเวลานี้เต็มไปหมดโดยเฉพาะกับ นักข่าวกำมะลอเที่ยวไปขุดคุยพวกพระเก๊ออกมาขายหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น นี่อันนี้คือเป็นโอกาส ที่ดีมากสำหรับพวกแฟนๆพระเครื่องทั้งหลายคุณมีเงินไม่เกิน 50,000 บาทท่านมีสมเด็จแท้ๆมีพร้อมใบรับประกันนะครับ เช็คเครื่องก่อนแล้วคุณค่อยครอบครองที่หลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณนะครับ